ผ่านไปแล้วนะพรรษาหนึ่งผ่านไปแล้ว แป๊บเดียว พรรษาแล้วพรรษาเล่าปีแล้วปีเล่าเดือนแล้วเดือนเล่า ผ่านไปไร้ค่าไหม หรือผ่านไปแบบมีคุณค่าบ้างไหมในหัวใจ ทบทวนนะอย่าปล่อยให้ผ่านไปเฉยๆสิ่งเหล่านี้ ท่านกำหนดกฎเกณฑ์ไว้ก็เพื่อให้ ยังไงก็เพื่อให้มันได้ย้อนมาคิดสักหน่อยหนึ่ง ไม่งั้นท่านไม่กำหนดไว้หรอกพระพุทธเจ้านะ มีเงื่อนไขของเวลาเหล่านี้พอให้ได้ ตั้ง ความคิดความอ่านขึ้นมา เออนี่การเวลาผ่านเราไปอีกแล้วนี่ พรรษาหนึ่งผ่านไปอีกแล้ว ถ้าไม่ได้มีอะไรยั้งคิดเลยบวชไปสักว่าบวชไปธรรมดาธรรมดาจน ตายไปก็ตาม แล้วไม่ได้ประพฤติ ปฏิบัติให้มัน ถึงเหตุถึงผลมันก็จะปล่อยผ่านไปเฉยไม่มีอะไรเตือนใจเลยไม่มีอะไรมาสะกิดใจ นี่ท่านวางกฎเกณฑ์ไว้มันได้ประโยชน์หลายอย่าง ได้เตือนใจสักหน่อยหนึ่งนี่ หมดไปอีกแล้วพรรษาหนึ่ง เป็นไงการประพฤติปฏิบัติของเราเป็นไงได้ย้อนทบทวนดู ปีหนึ่งแล้วนะอายุแค่นี้แล้วนะผ่านไปเท่านี้แล้วนี่ ยังเหลืออีกเท่าไหร่กันนี่ ทำไมทบทวนดูปล่อยผ่านไปเฉยจะไม่ได้ประโยชน์อะไรทั้งนั้นแหละ นี่นะสักว่าทำไปสักว่าทำไปตามความเคยชินเฉยๆไม่มีอะไรกระตุ้นมัน ไม่มีจังหวะกระตุ้นจังหวะให้มันฮึกเหิมขึ้นมาอย่างนี้ มันก็เลื่อยเฉื่อยไป เลื่อยเฉื่อยไปแบบ ธรรมดาธรรมดานี่มันไม่ใช่ของดีเลื่อยเฉื่อยของกิเลส ความเลื่อยเฉื่อยที่ประพฤติธรรมเนี่ยเดี๋ยวกิเลสมันก็เข้ามาแทรกเข้ามาแล้ว พอเลื่อยเฉื่อยไปจะหาอะไรเกิดขึ้นมา ให้เชยชมนี่ยากที่สุด มันมีแต่จังหวะเหมาะๆที่กระตุ้นหัวจิตหัวใจขึ้นมา มันถึงจะได้อะไรแปลกๆขึ้นมาเชยชมในหัวใจตัวเอง เช่นเงื่อนเวลาเหล่านี้เป็นต้นนี่ผ่านไปแล้ว อายุมากขึ้นแล้ว ร่างกายถดถอยไปแล้ว แต่จิตใจเป็นไงบ้าง ยังไม่มีอะไรเลยเหรอ เนี่ยมันถึงจะมีท่าต่อสู้ขึ้นมาท่าฮึบขึ้นมาอีก มันมีการล่วงล่วงไปเรียกมาคืนไม่ได้อีกเลย ทิ้งเราไปเฉยเลยนำหน้าเราไปเฉยเรายังย่ำอยู่กับที่อย่างนี้ เวลานำหน้าเราไปแล้วชักนำอายุเราไปชักนำสังขารร่างกายไป แต่จิตใจเรายังย่ำอยู่กับที่เฉยๆอย่างนี้ไม่มีประโยชน์แล้วไม่ทัน จะไม่ทันกาลเวลาแล้วนี่ เนี่ยอาศัยกาลเวลาเหล่านี้อาศัยเงื่อนของเวลาเหล่านี้มาปลุกจิตปลุกใจตัวเอง งั้นเปล่าผ่านไปผ่านไปเฉยๆพรรษาแล้วพรรษาเล่าปีแล้วปีเล่า ไอ้สิ่งที่มันไม่เฉยมันมีอยู่ทั้งนั้น ร่างกายมันไม่เฉยด้วย มันถดถอยลงไปกำลังสติปัญญาถดถอยลงไป กำลังความคิดความอ่านถอยลงไปทั้งนั้นแหละ มันก็เลยไม่เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมากับหัวใจเท่าที่ควร บุญกุศลน่ะได้อยู่ แต่มันพื้นเหลือเกิน มันไม่น่าเชยชมเลย บุญกุศลจากการได้บวชได้รักษาศีลภาวนาบ้างนี่ มี แต่มันไม่ไม่ใช่ข้อจะควรชมเชยแล้วแค่นี้ ตัวเองคิดตัวเองก็ยังไม่ภูมิใจ มันของธรรมดา ควรจะมีอะไรแปลกประหลาดขึ้นมาบ้าง ถึงยังไม่มีความสงบก็ตามกับความแปลกในในความเพียร ความเพียรของเราปีนี้ยิ่งกว่าปีก่อนๆแค่นี้ก็ยังพอพอจะภูมิใจได้บ้าง ความอุตสาห์ระมัดระวังของเราพรรษานี้ดีกว่าแต่ก่อน ทำไมก็จะไม่มีอะไรไว้ ชมตัวเองเลย แล้วก็ไม่เกิดความภาคภูมิใจอะไรในการประพฤติปฏิบัติ จิตใจมันก็ต้องอ่อนลงนี่มันธรรมดา ธรรมดาธรรมดา ไม่มีอะไรมาเชยชมแล้วกิเลสเดี๋ยวกิเลสก็ กำเริบขึ้น ของธรรมชาติเป็นอย่างนี้ใครจะปฏิเสธยังไงก็แล้วแต่ หลักเกณฑ์ของธรรมชาติหลักสัจธรรม ยังไม่มีอะไรมาเป็นคู่แข่งของกิเลสมันก็ เดี๋ยวมันก็แซงหน้าขึ้นไปแล้ว ยังแข่งมันไม่ได้ ออกพรรษาสำคัญอย่างนี้ ให้ได้กระตุ้นหัวใจตัวเองทบทวนตัวเองดู อย่างรุนแรง กระตุกตัวเองอย่างรุนแรงดูสักครั้งหนึ่ง ผ่านมาขนาดนี้แล้วเนี่ย เร็วก็จริงแต่ว่าเวลาก็มีคุณค่า เก้าสิบวัน สามร้อยหกสิบห้าวัน ผ่านไปผ่านไปอยู่อย่างนี้เหรอเราเนี่ยนะ ต่อไปก็อย่างนี้เหรอ มันจะมีประโยชน์อะไรสำหรับ ความหวัง ความต้องการมีประโยชน์อะไรเอาอะไรมารองรับความหวังของเรา ความเสื่อมโทรมของร่างกายของธาตุของขันธ์ เสื่อมไปใกล้ความตายเข้าไปพรรษามากขึ้นมากขึ้น มากขึ้นก็คือใกล้ใกล้ความตายเข้าไปแล้ว ถดถอยไปทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไม่ใช่ของดีนี่ไม่ใช่พรรษามากแล้วดี มันไม่ดีมันถอยไปหมดทุกอย่าง เสื่อมไปหมดทุกอย่าง นี่ก็ผ่านไปอีกแล้วความเสื่อมเข้ามาเยือนอีกแล้ว ทำไงเราเป็นอย่างนี้อยู่อีกแล้วเนี่ยพรรษานี้ก็เหมือนพรรษาที่แล้ว ยังไม่ได้อะไรเด็ดๆมา เป็นหลักฐานเป็นพยานในหัวใจเลยเนี่ย คิดไปคิดมามันมีแรงสู้ เออมันทำไปเรื่อยเฉยไปอย่างนั้น ไม่คิดทบหน้าทวนหลังดู ไม่หาวิธีกระตุ้นจิตใจตัวเอง มัน มันไม่ฟื้นขึ้นมานะมันไม่ฟื้นขึ้นมาได้ตัวมันเอง เราผู้เป็นเจ้าของมัน เราจะต้องหาวิธีกระตุ้นมัน อาศัย หลักเกณฑ์ที่พระเจ้ามอบไว้มีการเข้าพรรษามีการออกพรรษา เอาสิ่งเหล่านี้มาพิจารณาแล้วก็ตุ้น หัวใจตัวเอง ปลุกให้มันฟื้นขึ้นมา ไม่ให้มันจมอยู่กับแบบเดิมถึงแบบเดิมดีแล้วก็ยังดีไม่พออีก มันหลายชั้นเลย ถึงเอาพอจะมีอะไรดีอยู่บ้างแล้วก็ยังไม่ยังไม่ถึงที่สุดนี่ มัน หยุดอยู่เฉยๆไม่ได้ เมื่อมีท่าคิดท่าอ่านแบบนี้ยังมีความหวังอยู่ ถ้าไม่มีความคิดความอ่านแบบนี้เพราะความหวังมันน้อยมาก หวังถึงนู้นมรรคถึงผลนู่น แต่การประพฤติมันไม่มันไม่สูงเท่านั้นนะสิ มันก็เลยยังไม่ได้เอา พยายามต่อไปถ้ายังอยากได้อยู่เนี่ย พยายามต่อไปพยายามให้หนักกว่าเดิมเพราะแค่นี้ยังไม่ได้แล้ว ความเพียรมีเท่านี้ยังไม่ได้ ความอดทนความอุตสาห์ขนาดนี้ยังไม่พอ เมื่ออยากได้อยู่ต้องต้องยิ่งกว่านี้ เนี่ยอาศัยเงื่อนเวลาว่าทำแค่นี้ยังไม่พอนะ เวลาผ่านไปขนาดนี้แล้ว ที่เราประพฤติมานี่ยังไม่เพียงพอเลย นั้นช่วงเวลาที่เหลือต่อไปต้องหนักกว่านี้ มันมีแต่ท่าสู้หนักขึ้นหนักขึ้นทั้งนั้นแหละ ก็มันยังไม่ได้เอาไงวะ หาทางกระตุ้นหัวจิตหัวใจขึ้นมา เนี่ยดูมันน่าหวาดเสียวไหมล่ะแต่ละคน พรรษามากขึ้น แทนที่เป็นของดีกลับไม่ดีเลย เพราะทุกอย่างเสื่อมไปหมด กำลังกายกำลังความคิดความอ่านเสื่อมไปหมดแล้ว จึงไม่ควรยินดีกับสิ่งเหล่านี้ ควรจะเห็นโทษมัน สิ่งที่เสื่อมไปนี่ทำไงจะใช้งานมันให้เต็มที่ อีกหน่อยมันเสื่อมยิ่งกว่านี้แล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว นอกพรรษาในพรรษาไม่สนใจแล้วอาศัย เงื่อนไขตรงนี้นิดเดียวมากระตุ้นหัวจิตหัวใจเรา นอกพรรษาก็ยิ่งเข้มข้นขึ้น จะหาสาระใส่ตัวต้องต้องแบบนั้น อย่าไปปล่อยเลยตามเลยเข้าพรรษาออกพรรษาไม่มีความหมายอะไรมันใช้ไม่ได้ดอก ต้องหาความหมายให้เจอสิ่งที่พระเจ้าสอนไว้ หาความหมายให้เจอเพื่อประโยชน์ต่อตัวเองสิ่งที่พระเจ้าสอนไว้จะไร้สาระเป็นอันว่าไม่มี เพื่อประโยชน์ต่อผู้ต่อท่านก็ไม่มี นั้นต้องมีประโยชน์ต่อเราเนี่ย บทบัญญัติต่างๆนานาล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์ต่อผู้ปฏิบัติค้นหาให้เจอเถอะ คิดไปคิดมากระตุ้นหัวใจตัวเองขึ้นมาปลุกขึ้นมาเลย พรรษาผ่านไปรวดเร็วเหลือเกิน หัวใจเรายังเป็นอย่างนี้เหรอ ไม่ได้แล้วนี่นะเราว่าเราก็ทำอยู่นะแต่แค่นี้ไม่พอนี่ มันก็ต้องมากกว่านี้สิ ตอนนี้มันก็เข้าใจเรื่องของพระพุทธเจ้าแหละทำไมท่านถึงต้องเอาตายเขาว่าขนาดนั้น ทำไมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ถึงได้โลดโผน ทำทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งไม่น่าเชื่อเลยว่าจะทำได้อย่างเงี้ย ก็ท่านเห็นอย่างนี้แหละผ่านไปปีแล้วปีเล่าพรรษาแล้วพรรษาเล่ายังไม่ได้ยังไม่พอ ทั้งที่ทำหนักอยู่หนักอยู่เพราะนั้นต้องหนักกว่านั้น ท่านก็นั่งเอาจนตายจนสู้ตายเดินจงกรมมันจนล้มหกล้มห้าครั้ง ทิ้งลวดลายไว้ให้เราดูเนี่ยหลวงปู่ตันอยู่นั่นน่ะเดินจงกรมเดินมันล้ม ท่านอธิษฐานเลย นี่ถ้าเดินล้มไม่ถึงห้าครั้งจะไม่เลิกเด็ดขาดท่านก็เดินจนล้มห้าครั้งจริงๆ ดูสิหัวใจประเภทนั้น ท่านถึงได้เป็นยอด ยอดหัวจิตยอดหัวใจ ให้มันหนักกว่าเดิม ยังไม่ถึงที่ยังไม่ถึงเหตุถึงผล การประพฤติต้องหนักกว่าเดิม ไม่ปล่อยให้ ออกพรรษามาทำให้หัวใจมันเลื่อนลอยไป กิจการนู้นงานนี้ทำให้หัวใจเลื่อนลอยไปนั่นเสียเปรียบเลย ได้เศษบุญเศษกุศลติดตัวไปหน่อยเดียว ตัวแก่นตัวหลักเกณฑ์ไม่ได้ เศษเศษมันดูสิเศษเศษบุญ ไปใช้ไม่เท่าไหร่ก็หมดตัวแก่นที่จะติดหัวใจไปไม่มี ถึงยังไม่เพียงพอไง อะไรมีก็ตามเถอะแต่ถ้าสิ่งนี้ไม่มีแล้วไม่มีวันพอ เอาตรงจุดนี้ให้ได้จุดนี้หัวใจตัวนี้ เอาละมากนะวันนี้นะเหนื่อยไหมเมื่อยมาตั้งหลายวันแล้ว เหนื่อยลงเหนื่อยลงฟาดยาแก้ไข้ไปหลาย เม็ดแล้วนะเนี่ย อ่ะไปไปเลิกกันเถอะ